สรุปงาน Dreamforce สองพันยี่สิบสี่ ที่ San Francisco สั้น กระชับ และจบในที่เดียวกับ Round ทู Agentforce นับว่าเป็นนวัตกรรมที่เพิ่งถูกเปิดตัว และเป็นที่น่าจับตามองมากที่สุดในงาน Dreamforce สองพันยี่สิบสี่ โดย Salesforce เปิดประสบการณ์ที่เหนือกว่าใคร ด้วย เอ ไอ for Corporate ที่ล้ำที่สุดในปัจจุบันอย่าง Agentforce ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรม เอ ไอ Autonomous ที่เข้ามาช่วยลดภาระงานในหลายภาคส่วนให้กับองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในงานภาคบริการหรือ Service Agentforce จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลหมายเลขคำสั่งซื้อ หรือสถานะคำสั่งซื้อได้อัตโนมัติ สามารถรับฟัง ตอบคำถาม และแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาได้อย่างมีเหตุผล จากความสามารถข้างต้นของตัว Agentforce เราก็ยังสามารถที่จะกำหนดขอบเขตการทำงานของ Agentforce ได้ง่ายๆ ผ่านการเทรนด้วยข้อมูลบนแพลตฟอร์ม ซึ่งไม่ใช่เพียงข้อมูลทั่วไป แต่เป็นข้อมูลจากระบบ ซี อาร์ เอ็ม ขององค์กรเอง ทำให้การทำงานของ เอ ไอ เป็นไปอย่างน่าเชื่อถือ ฉลาด และแม่นยำมากยิ่งขึ้น องค์กรสามารถใช้แพลตฟอร์มของ Salesforce เพื่อสร้างและกำหนดขอบเขตการทำงานของ เอ ไอ ได้อย่างชัดเจน เราสามารถกำหนดได้ว่างานใดที่ เอ ไอ Agent ทำได้ และงานใดที่ทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถกำหนดให้ เอ ไอ ส่งงานต่อให้มนุษย์ เมื่อมีการต่อรองราคาเข้ามา และเราสามารถอนุญาตให้ เอ ไอ ตรวจสอบสินค้าคงคลัง โดยเชื่อมต่อกับ MuleSoft เอ พี ไอ หรืออ้างอิงข้อมูลจาก Store Inventory เอ พี ไอ ได้ และยังสามารถสร้าง prompt เองได้ เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการที่เฉพาะตัวของแต่ละองค์กรได้มากที่สุด โดยทั้งหมดนี้สามารถทำได้ง่ายๆบนแพลตฟอร์ม โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเลย
Hi, I'm Sophie, your Saks A I assistant. How can I help you today?
Yep. Hey, Sophie. Uh, it's me, Patrick, again. I wonder if you can just give me an update on my uh, order delivery from my most recent order.
Is this about the Saks Fifth Avenue Collection Cashmere Baseball Bomber Sweater?
Yep, that's the one.
Great! We have two delivery options available. I can have it delivered within three to five business days, or it can be picked up as soon as today at Saks San Francisco. Which option works best for you?
Oh, that's great. Um, I would love to come into Saks San Francisco and pick it up.
Great! I've placed the order and notified the in-store client advisor that you will pick up the item. They will have it ready for you within the next three hours. Is there anything else I can help you with?
Nope, that's fantastic, Sophie. Thank you so much. You've been super helpful. Thank you.
Salesforce ระบุชัดเจนว่า Agentforce จะถูกนำไปใช้ในทุกแอปพลิเคชันของ Salesforce เช่น Service Cloud Sales Cloud Marketing Cloud และ Commerce Cloud ซึ่งจะเข้ามาช่วยงานในทุกภาคส่วนอย่างครอบคลุม ความเป็นเลิศของ Salesforce ในด้าน ซี อาร์ เอ็ม ทำให้การพัฒนา เอ ไอ ของพวกเขามีความแม่นยำและสมบูรณ์แบบมากที่สุด โดยตอบโจทย์ทั้งความต้องการขององค์กรและลูกค้าได้อย่างตรงจุด และนอกจาก Agentforce แล้ว ก็ยังมีไฮไลท์ต่างๆ อีกมากมายภายในงาน Dreamforce อย่างเช่น Atlas Engine ในการใช้เหตุผลและการเรียนรู้ของ Agentforce มันทำหน้าที่ช่วยตัดสินใจโดยการวนซ้ำขั้นตอนต่างๆ จนกว่าจะมั่นใจว่าสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้สำเร็จ และ Salesforce ยังมีประกาศเกี่ยวกับ Data Cloud New Edition เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลแบบ Real Time และความสามารถในการประมวลผลข้อมูลรูปแบบวิดีโอและเสียงได้โดยตรง เพื่อหาข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังมีประกาศเกี่ยวกับความร่วมมือใหม่ระหว่าง ไอ บี เอ็ม และ Google กับ Salesforce ที่จะช่วยขยายขีดความสามารถของ Agentforce ได้มากขึ้น ทำให้การทำงานข้ามแพลตฟอร์ม สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ในงาน Dreamforce ยังไฮไลท์ถึงการลงทุนในด้าน เอ ไอ กว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญของ Salesforce ก็คือการเปิดตัว เอ ไอ Centers และการลงทุนในการพัฒนาทักษะด้าน เอ ไอ ของพนักงาน โดยทั้งหมดนี้ทำให้ Salesforce ยังคงเป็นผู้นำที่โดดเด่นในด้าน ซี อาร์ เอ็ม และเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยให้องค์กรมีศักยภาพสูงขึ้นในการให้บริการลูกค้า สนใจบริการต่างๆจากทาง เซลส์ฟอร์ซ ดอท คอม ติดต่อได้ที่ Round Two Solutions ของเราเลยนะคะ